สวัสดีครับวันนี้TONO Channel นะครับวันนี้นะครับผมอยู่ที่สวน NV Bonsai บางแสนนะครับ มาดูนะครับวันนี้ผมจะพามาดูมะขามต้นละเจ็ดแสนนะครับ เจ็ดแสนกว่านะครับมาดูสวยมากดูภาพรวมนะครับดูภาพรวม โอ้โหต้นใหญ่มากนะครับ มาดูใกล้ๆครับมาดูใกล้ๆต้นต้นนี้ตั้งไว้ประมาณเจ็ดแสนห้านะครับดู ดูการทด ทดนะครับใหญ่มากหนึ่งทดหนึ่งทดสองนู่นนะทดสามทดสี่โอ้โหอายุน่าจะหลายหลายสิบปีอะ จบแล้วนะครับเนี่ยต้นนี้ดูเทียบจากตัวผมนะครับ เทียบจากตัวผม เทียบจากตัวผมโอ้โห น่าจะหลายหลายสิบปีนะครับหลายสิบปี สวยมากนะครับทดข้อต่อเขียงทุกกิ่งเลยอะ ต้นนี้ตอนนี้อาจารย์บอกว่าจะกำลังจะทำให้ติดฝักนะครับ จะทำให้ติดฝัก ก็ ก็น่าน่ามาดูนะครับน่ามาชมที่กำลังติดฝักนี่ดูข้างหลังครับ ดูกิ่งดูกิ่งแต่ละกิ่ง กิ่งแบบอลังการมากเลย ดูโอ้โหสวยมากนะฮะต้นนี้เจ็ดแสนกว่านะครับก็ต่อรองได้นะครับ ต่อรองได้นะครับเจ็ดแสนกว่าบาท อ่าก็เห็นว่ามีคนสนใจหลายคนอยู่นะครับก็ นี่ครับดู เหมือนอารมณ์อยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่นะแต่มันใหญ่จริงๆ ใหญ่แล้วก็สวยมากด้วยนะครับ ดูโอ้โห เดี๋ยวรอดูตอนติดฝักนะครับน่าจะเร็วๆนี้น่าจะได้ดู นี่ครับก็ เป็นมะขามที่ใหญ่ แล้วก็สวยอีกต้นหนึ่งของประเทศไทยเลยนะครับใหญ่มาก โอ้โห นี่ครับนี่ก็เป็นมะขามอีกต้นหนึ่งที่สวยมากนะครับของสวน NV Bonsai โอ้โห มาดูข้างในนะครับต้นนี้สามหมื่นห้านะครับสวยมากเลยต้นนี้ ใหญ่นะครับไม่ใช่ไม่ใหญ่สวยนะ ทำกิ่งแบบสวยมาก นี่ครับ บอนไซมะขามสวน NV Bonsai ต้นนี้ไม่แน่ใจว่าติดฝักหรือยังนะ แต่ว่าก็สวย นี่ครับโอ้โหมะขาม โอ้อ่านี่นะครับใครใครผ่านไปผ่านมาก็แวะมาดูได้นะครับ มะขามนะครับมะขามอ่าที่สวน NV Bonsai นะครับที่บางแสนก็ห่างจากทะเลแค่ ไม่กี่โลนะครับขี่เข้ามาก็จะเห็นมะขามต้นนี้นะฮะตั้งแบบสวยเลยนะครับเดี๋ยว อีกไม่นานนะครับก็จะ อ่าเดี๋ยวจะมีงาน meeting นะครับก็ น่าจะมาจัดที่นี่นะครับก็ เดี๋ยวรอรอชมคลิปแบบเต็มทีอีกทีเดียวทีเดียวนะครับ แบบทั้งสวนนะครับอันนี้ก็ สวนกำลังปรับปรุงนิดหน่อยนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาชมแบบเต็มเวอร์ชั่นเลยที่สวน NV นะครับเดี๋ยว อ่าใครสนใจก็มาร่วมงานได้เดี๋ยวจะมีงานวันไหนอะไรยังไงนะครับ ก็น่าจะเป็น meeting ของภาคตะวันออกนะครับ ก็รอชมนะครับโอเคครับก็ ถ่ายมะขามต้นละ เจ็ดแสนห้านะครับ มาให้ชมสวยงามอลังการมาก ก็ นี่ครับก็กิ่งมันสวยจริงๆนะครับ เอวบิดผิวมากเลยนะครับ ดูทด ทดแล้วทดอีกนะครับ แค่แค่ทดตรงนี้ก็สร้างตรงนี้ก็ไม่รู้กี่สิบปีแล้วนะครับแล้วมาทดตรงนี้สร้างตรงนี้อีกก็ไม่รู้ อีกเป็นสิบปีนะแล้วก็ไปสร้างนู่นขึ้นยอดแล้วก็ขึ้นข้างบนนู่นโอ้โห อลังการมากนะครับโอเคครับ ก็ แค่นี้แล้วกันนะครับ เป็นน้ำจิ้มนะครับ เรียกน้ำย่อยก่อนจะมาถ่ายเต็มๆนะครับ โอเคครับไปแล้วครับขอบคุณครับ ครับ